กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์ค่ะ มาเจอพบกับแม่หมอน้ำอ้อยค่ะ เศรษฐีโชคพยากรณ์แล้วนะคะ ก็คือแม่หมออ้อยนั่นเองนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนชาวราศีสิงห์เท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอบอกว่าคลิปนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้ที่ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ POK2355 นะ หรือแม่หมอจะเอาไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ POK2355 ตรงนี้นะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนแม่หมอเข้ามาก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ก่อนใครเพื่อนนะคะ หรือจะเป็นการ แจ้งเตือนให้คุณได้เช็คทุกๆเดือนทุกๆ2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์คะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิดคลิปเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์ก่อนอันดับแรกนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอทราบของ การงานค่ะ การงานชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างขอ3ใบค่ะ ขอขยายไพ่ของThe Hierophant ค่ะ The Hierophant ออกมาบอกอะไรคะ Hierophant ค่ะ โอเคนะคะ การงานชาวสิงห์นะคะ แม่หมอเห็นถึง ช่วงนี้คุณเป็น คนที่มุ่งมั่นเกี่ยวกับเงินกับงานมากๆเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ ถามว่าการงานของคุณประสบผลสำเร็จไหมแม่หมอบอกว่าประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณมีการรอคอยงานอยู่นะคะ งานที่คุณไปสมัครไว้ งานที่คุณไปสัมภาษณ์ไว้ หรืองานที่คุณไปดิวไว้เนี่ย ช่วงนี้คุณคอยคุณรออยู่นะ คุณยังไม่ ได้กระทำแบบจริงจังเท่าไหร่นะ ถามว่าคุณมีความมุ่งมั่นมากๆเลยนะ คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความใส่ใจนะ คุณอยากจะทำงานชิ้นนี้ให้มันประสบผลสำเร็จ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็น ความสำเร็จของคุณนะ ที่ทำให้มัน สู่ฝันสู่จุดหมายของคุณนั่นเองค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมีเพื่อนร่วมงานหรือคุณมีคนที่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาคุณได้อยู่ตลอดเวลานะคะชาวราศีสิงห์คะ เรื่องงานของคุณนะคุณจะมีการสื่อสารหรือจะมี ข้อความดีๆมาจากส่งมาจากทาง บริษัทหรือจากเพื่อนร่วมงานหรือจากเพื่อนกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ที่เข้ามาเสนองานให้หรือมาบอกงานให้คุณดีๆให้คุณได้เข้าไปทำอย่างนี้ก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์คะ ทีนี้ เรามาถามเรื่องการเงินค่ะ การเงินชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะขอถามเรื่องการเงินบ้างนะคะ การเงินชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอขยายไพ่ของ9เหรียญค่ะ King of Pentacles ค่ะ Ace of Wands แล้วก็ Four of Swords นะคะ แต่ขอขยายไพ่ของ9เหรียญค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะออกมาบอกอะไรเอ่ย โอเคนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ การเงินของคุณนะคะแม่หมอเห็นว่าช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็น เหมือนเหงาเหงานะคะเหมือนเหงาเหงาเหมือน การเงินของคุณจะไม่พอจ่ายไม่พอใช้นะแต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่า คุณก็มีความสุขกับตัวเองนะ คุณมีความสุขกับตัวเองคุณมี ความสุขเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม กับนกกับสัตว์ที่คุณเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่ากับ สิ่งแวดล้อมที่คุณได้สัมผัสนะถึงแม้ว่าคุณจะเหงาจะโดดเดี่ยวเดียวดายไปบ้างแต่มันก็รู้สึกว่า คุณก็ยังอยากจะมีความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิต มีอะไรดีๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณดูเหมือนนิ่งอยู่อะเหมือนไม่เคลื่อนไหวตัวเองนะเหมือนการเงินของคุณก็ยังนิ่งยังเงียบอยู่ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร นะคะถามว่ามันจะมีเข้ามาไหมเรื่องการเงินมีนะคะ แม่หมอขยายไพ่ออกมาเป็น Two of Cups นะคะมันเป็นการเงินของคุณมันจะได้มาจากคนรักก็ได้นะที่เขาให้ความช่วยเหลือให้ความอุปถัมภ์เมตตา นะคะหรืออาจจะมาจาก เพื่อนสนิทชิดเชื้อก็ได้นะคะเขาจะให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองของคุณอยู่ได้นะคะชาวราศีสิงห์คะ ทีนี้มาถามเรื่องความรักนะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอถามไพ่นะคะ ความรักชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอ4ใบค่ะ ให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2564 นี้ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ Queen of Cups นะคะ Queen of Pentacles Ace of Swords แล้วก็ Seven of Pentacles ค่ะ ขอขยายไพ่ของ9ดาบนะคะ9ดาบออกมาบอกอะไรคะ9ดาบ อันนี้ดูได้ทั้งคนโสดคนมีคู่นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานของตัวคุณ มันตรงกับตัวคุณก็ให้คุณเอา เก็บไว้มันเป็นพลังงานดีๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่พลังงานที่ไม่ตรงกับตัวคุณนะทำให้คุณ เครียดซีเรียสเครียดอะไรก็อย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปจิตตก ดูเพื่อความสนุกสนานความเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ขอขยายไพ่9ดาบนะคะไพ่9ดาบออกมาบอกอะไรคะ โอเคนะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์นะคะแม่หมอเห็นถึง คุณรอคอย ไพ่แห่งการรอเกิดขึ้นถึง2ใบเลยนะคะไม่รู้คุณรอคอยอะไร แต่แม่หมอถามเรื่องความรักคุณอาจจะรอคอย ความสำเร็จในเรื่องของคนรักนะคะอาจจะรอคอยการเจอการกลับมาหรือการรอคอยเรื่องความสำเร็จ เมื่อไหร่จะได้แต่งงานเมื่อไหร่จะได้ คนรักกลับมาเมื่อไหร่คนรักเขาจะ มาเจอหรือว่า อาจจะมาตกลงอะไรเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่นี่แม่หมอเห็นไพ่เก้าดาบที่มาขยายออกมาได้ไพ่ของ King of Wands เนี่ย เหมือนจะได้เจอกันอยู่นะคะ เหมือนจะได้เจอกันเหมือนจะสร้างความสุขความสำเร็จด้วยกันอยู่นะเขากำลังขี่ม้าขาวเข้ามาแล้วนะเหมือนคนรักของคุณอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนเขาจะ มอบความสุขความสมหวังให้กับชาวราศีสิงห์มาแล้วนะคะ กลับมาก็กลับมามีความที่จะ มาสร้างอนาคตด้วยกันนะกำลังคิดกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งนี้อาจจะเอายังไงต่อไปมายังไงต่อไปนะให้ความรักครั้งนี้มันประสบผลสำเร็จนะคะให้มันอยู่ยงคงกระพันได้อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ขอถามความรักต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปบ้างนะคะ แล้วความรักจะเป็นยังไงต่อไปคะ โอเคนะคะ ถึงแม้ว่าความรักคุณจะดูเหงานะคะอยู่ต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะอาจจะต่างคนต่างอยู่หรือต่างคนต่างจะแยกย้ายกันไปทำงานก็ได้หรือต่างคนต่าง คืออยู่กันคนละที่ค่ะคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้นะ ดูเหมือนว่าคุณจะเหงา นะคุณจะเหงาแต่คุณก็ในความเหงาของคุณคุณก็ ทำอะไรในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองนะพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถามว่ามันเป็นความรักที่ดีไหมแม่หมอเห็นไพ่ของ Four of Wands นี้เป็นไพ่ของความรักกันดีนะคะ มันเป็นความรักที่ดีอยู่ นะเป็นความรักที่แอบแฝงด้วยความรักความเข้าใจนะความ การหึงการหวงการส่องเฟซส่องไลน์อะไรกันอยู่นะคะมันก็จะมีขึ้นนะคะ ถามว่ารักกันไหมก็รักถึงแม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะทำตัวหละล้าชิวๆสบายๆอยู่เป็น โสดๆคนเดียวทำตัวแบบ ตามใจอำเภอฉันอะไรเงี้ยนะแต่แม่หมอก็เห็นถึงความรักกันอยู่นะการยังจะประคับประคองความรักด้วยกันอยู่นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ แล้วทีนี้จะถามเรื่อง โชคลาภมีไหมคะจะมีโชคมีลาภไหมคะชาวราศีสิงห์คะ เนี่ยไพ่ตัวตนของคุณก็มานะคะ Strength นะคะ ไพ่นี้มันเป็นไพ่ของตัวคุณเองเลย Strength ก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์นะคะคุณจะมีโชคนะคะคุณจะมีโชค แต่ว่าในโชคลาภของคุณนี่ก็ดูเหมือนว่าเหมือนจะเอาไม่ได้อะค่ะเหมือน มันมีการจัดแจงจัดการอยู่นะ สมมติว่า <laughs> สมมติว่าแฟนภรรยาของคุณหรือสามีคุณเนี่ย คือคุณเนี่ยต้องการที่อยากจะได้ แบบเนี้ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าสมมติว่าเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวก็ อยากได้แบบนี้อยากได้อันนี้ได้ไหมภรรยาของคุณหรือสามีคุณก็จะขัดแย้งตลอดนะจะดีหรออย่างงู้นอย่างงี้ นะ จะเอามาทำไมจะทำทำไมแล้วจะสร้างทำไม จะซื้อทำไมอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับ10 ดาบนะมันไม่ได้ดั่งใจนะมันเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ดั่งใจแต่ถามว่าโชคลาภคุณมีไหมคุณมีแน่นอน นะ แต่มันก็เหมือนการขัดแย้งกันนะการขัดแย้งกับ คู่รักหรือว่าคนอื่นๆอย่างเงี้ยที่เขาไม่ให้ความ สะดวกกับคุณอย่างนี้ก็ได้นะ สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะถามเรื่องสุขภาพชาวราศีสิงห์หน่อยนะคะ สุขภาพดีไม่มีอะไรให้คิดให้กังวลนะคะสุขภาพดีนะคะ ขอขยายไพ่ Six of Swords สุขภาพดีไม่มีอะไรให้กังวลค่ะ สุขภาพชาวราศีสิงห์ดีมากๆเลยนะคะ โอเค ก็ขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์แค่นี้นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ไลน์แม่หมอก็คือ POK2355 นะคะ ปรากฏที่หน้าจอข้างล่างแล้ว POK2355 อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้เป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้ทราบต่อเนื่องเรื่อยๆนะชาวราศีสิงห์คะ แม่หมอก็จะมาอัดคลิปแบบนี้ให้คุณได้ทราบนะคะ ทุก2 สัปดาห์หรือ3 สัปดาห์ก็ได้หรือ1 เดือนก็ได้นะคะ ก็ให้คุณได้รับพลังงาน ที่คุณต้องการทราบได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็ขอจบคลิปของท่านเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ